สำหรับนักลงทุนนะครับที่ต้องการดึงข้อมูลราคาหุ้นและก็ข้อมูลอื่นๆของหุ้นที่เราต้องการให้มาอยู่ใน Google Sheet นะครับจะได้บริหารจัดการง่ายแบบนี้ครับนี่ครับดึงข้อมูลแล้วก็รู้ข้อมูลราคาทันทีเลยนะครับรวมถึงยังมีข้อมูลอื่นๆ ที่เราสามารถดึงมาได้ด้วยนะครับวิธีการแบบนี้เนี่ยทำยังไงมาดูกันเลยครับวิธีการก็ง่ายมากๆนะครับหลังจากที่สร้างไฟล์ Google Sheet ของเราขึ้นมาแล้วนะครับมาที่ตรงบริเวณส่วนต่อขยายตรงนี้ครับเลือก App Script หลังจากมาที่หน้านี้นะครับให้เราทำการลบข้อมูลตรงนี้ออกนะครับแล้วทำการเข้าไปที่ลิงก์ในหน้าโปรไฟล์ของผมนะครับแล้วก็ Copy โค้ดมาวางแบบนี้ได้เลยนะครับโดยโค้ดนี้ครับจะเป็นการสร้างฟังก์ชันใหม่ให้กับ Google Sheet ของเรานะครับซึ่งจะเป็นการดึงข้อมูลราคานะครับมาจากหน้า Yahoo Finance หน้านี้นั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากดข้างบนตรงนี้ครับแล้วก็ตั้งชื่อโครงการของเรานะครับแล้วก็กดเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Save ตรงนี้ แล้วตรงนี้ครับเราก็สามารถพิมพ์ฟังก์ชันที่เราสร้างเมื่อกี้ได้เลยนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชัน Yahoo Price นะครับ แล้วตรงนี้ครับให้เราทำการอ้างอิงไปในชื่อสต็อกของเราครับ